สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ZEEMAMAN Channel วันนี้เราไม่ได้มา cast เกม เราจะมาอยู่ในช่วงใหม่ของรายการนั่นคือช่วงทูทดลองครับผม อี พี ที่หนึ่งครับผม วันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องอ่านี่ขอหยิบก่อน อีโน บวกกับ ตึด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 ดีเจโซดาครับผม แล้วก็ เป๊ปซี่มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นภูเขาไฟอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำเลย ส่วนใหญ่เขาทำอะไรครับผม เขาก็จะทำอะไรนะลืมผงฟู ใช่ผงฟู โอเค เราจะมาทำกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง อย่างแรกเปิดก่อน หาขวดอะไรมาก็ได้มาใส่ สิ่งแรกที่เราต้องเทนั่นก็คือ เป๊ปซี่ครับผม อย่าเทมากครับผม เพราะเดี๋ยวผมจะไม่มีกินนะครับผม เทไป เทไปแบบอย่าให้เยอะมากก็แล้วกันอะ เพราะเดี๋ยวผมไม่มีกินถุยเถอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน โอเคผมขอเท อีกนิดนึงก็แล้วกัน มันเปลือง โอเค พอละ โอเค มา มันจะผ่านหรือเปล่า เออเนี่ยละ ให้มันซ่าโซดาสิ่งอย่างนี้ อย่างที่เขาว่า มา พระเอกของเราแล้วครับผม อีโนคายกดรถแน่นเฟ้อ หาต้องนานกว่าจะหาซื้อได้ มา เราจะมาใส่แล้วเราก็จะมาเช็คเช็คเช็คกันเลย เราจะมาดูกันว่ามันจะบึ้มอ่ะโอ้ยเฮ้ยมันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็เริ่มจะก่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวกินไหมนะครับผม อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ละ มาเราจะมาลองเขย่ากัน เฮ้ย เดี๋ยวนะขวด เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เรามา มันเมื่อกี้มันได้ครับผม แต่ก็คือขวดมันคว้างไปครับผม หรือไม่ได้เราใส่ของน้อยไป ยังไงไม่ทราบ โอเค เนี่ย อือหือ กิน กินเลมอนฟูเลย มาเราจะมาลอง เทน้ำกันอีกครั้ง เพราะเรากินกันไปโจกหนึ่งละ มาอีกจักโบก ลงทุนนะพูดง่าย มา อีโนยครับผม มารีบปิด เขย่า เฮ้ย เต็มหน้ากูเลย เต็มหน้ากูเลย โอเค สรุปได้ครับผม ต้องเขย่าครับผมแหมทีแรกเราทำพลาดไป <coughs> เปรี้ยว แหมเต็มมือเต็มหน้าเลยครับผม โอเคแหมแล้วก็ขอสรุปครับผมวันนี้ว่าอีโนเนี่ยมันคือตัวเร่งใช่ไหมแล้วมันมีเป๊ปซี่ซึ่งมันใส่แก๊สไปทำให้การระเบิดอะอย่างเช่นเวลาเราเคลื่องเป๊ปซี่เปล่าๆไปมันก็เกิดการซ่าเปิดมามันก็ระเบิดนะครับผม โอเค แล้วเมื่อกี้ที่มันกระเด็นหน้าผมก็แรงดันครับผม โอเค ขอจบกันเพียงเท่านี้โอเคสำหรับใครชอบที่ใครชอบการทูทดลองนี้ก็ต้อง กดติดตามหรือกดถูกใจได้ใต้คลิปนี้ด้วยเลย คลิปหน้าเกี่ยวอะไรโปรดติดตามชมไปสำหรับวันนี้ซีมาแมนลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายยู